วันนี้ 23 ตุลาคม 2567 นะครับ เป็นวันหยุด เป็นวันปิยมหาราช ซึ่งพวกเราปวงชนชาวไทยระลึกถึงพ่อหลวงรัชกาลที่ 5 ของพวกเรากันนะครับ วันนี้มูลนิธิเพื่อเด็กและคนพิการเราลงพื้นที่มาที่จังหวัดนนทบุรี มาเยี่ยมคุณยายทั้งหมด 4 ท่านด้วยกัน แล้วก็นำความช่วยเหลือมามอบให้กับคุณยายทั้ง 4 ท่านด้วยนะครับ 2 ท่านแรกเนี่ยอยู่บ้านเดียวกัน คือคุณยายนามกับคุณยายนบ คุณยายนามเนี่ยอายุ 91 คุณยายนบอายุ 85 ทั้งสองท่านนี้เนี่ยเป็นพี่น้องกัน คุณยายนามเนี่ยขาไม่ดีแล้วนะครับ ส่วนคุณยายนบก็เพิ่งประสบอุบัติเหตุทำให้แขนหักนะครับ บ้านเนี่ยอยู่ที่ตำบลบางเลนอำเภอบางใหญ่ แต่ว่าบ้านเนี่ยอยู่บริเวณคลอง เป็นคลองเล็กๆนะครับ ไม่สามารถที่จะเดินเข้าไปได้ ต้องนั่งเรือพายเรือเข้าไปยังบ้านของคุณยาย วันนี้นะครับเราได้นำความช่วยเหลือนะครับ นั่งเรือไปที่บ้านของคุณยายทั้งสองท่านนะครับ ก็จะเป็นถุงยางชีพนะครับ มีทั้งข้าวสาร แล้วก็ปลากระป๋องนะครับ มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป มีสบู่ ยาสีฟัน แล้วก็มียารักษาโรคด้วยนะครับ ที่พวกเราเนี่ยนำไปให้กับคุณยายพร้อมกับมีเงินช่วยเหลือ ซึ่งคุณยายเนี่ยทั้งสองท่านก็จะเข้าสู่โครงการส่งมอบเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับ ของทางมูลนิธิที่จะคอยส่งไปมอบให้กับคุณยายอย่างต่อเนื่อง ส่วนคุณยายท่านที่2เนี่ยก็คือคุณยายยวนเนี่ยอายุ 85 ปีนะครับ คุณยายเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียง เป็นคนพิการติดเตียงนะครับ ติดเตียงมาได้แล้วประมาณสัก 11 ปี ตอนนี้มีลูกสาวดูแล คุณยายเนี่ยอยู่ที่ชุมชนวัดมะเดื่อนะครับอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี คุณยายเนี่ยตอนนี้ต้องใช้เป็นอาหารเหลวนะครับ เป็นนมเบนเดร่า ซึ่งเราก็เลยให้คุณยายเนี่ยเข้าสู่โครงการอาหารเหลวของมูลนิธินะครับ ซึ่งเราส่งมอบอาหารเหลวให้กับคนป่วย แล้วก็คนพิการติดเตียง ซึ่งเราก็จะนำส่งอาหารเหลวให้กับคุณยายอย่างต่อเนื่อง อย่างวันนี้เนี่ยเราก็มามอบให้กับคุณยายเป็นนมเบนเดร่าทั้งหมด 2 ถุงด้วยกันนะครับ
ค่ะเคสที่3นะคะคุณยายลีคุณยายลีเนี่ยเพิ่งจะประสบอุบัติเหตุนะคะจากเส้นเลือดในสมองตีบทำให้คุณยายวูบไปนะคะแล้วก็ตื่นมาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนตัวได้ตอนนี้นะคะก็อยู่ในช่วงพักฟื้นโดยมีคุณตาเนี่ยคอยดูแลนะคะวันนี้เราลงพื้นที่มาคุณยายทานอาหารเหลวนะคะ เพื่อที่จะสร้างกำลังให้ สามารถกลับมาเดินได้อีกนะคะจริงๆแล้วคุณยายเนี่ยเป็นคนที่ใจบุญมากเป็นคนที่ใจดีแล้วก็เป็นที่รักของทุกๆคนนะคะทุกคนก็อยากให้กำลังใจให้คุณยายเนี่ยตื่นขึ้นมาให้แข็งแรงเหมือนเดิม
ครับวันนี้เราก็นำเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับเป็นถุงยางชีพรวมถึงเป็นแพมเพิร์สผ้าอ้อมสำหรับผู้ใหญ่นะครับที่จะนำมาให้คุณยายได้ใช้ในช่วงที่ตอนนี้กำลังพักฟื้นจากอาการเส้นเลือดในสมองตีบอยู่ทั้ง
ใช่ ค่ะ
3 เคสที่จริงๆแล้วเป็นคุณยายทั้งหมด 4 ท่านนะครับเราก็จะได้ติดตามแล้วก็ นำความช่วยเหลือมาส่งมอบให้อย่างต่อเนื่องต่อไป ก็ต้องขอบคุณผู้บริจาคทุกท่านนะครับ ที่บริจาคเป็นทั้งเงินแล้วก็เป็นสิ่งของเข้ามานะครับ ภายใต้ทั้งโครงการส่งมอบอาหารเหลวนะครับ ให้กับผู้ป่วยและคนพิการติดเตียง รวมถึงโครงการถุงยางชีพนะครับ เครื่องอุปโภคบริโภคให้กับคนพิการและคนชรารวมถึงบ้านหลังแรกที่เป็นคุณยายนบกับคุณยายนามเนี่ยเราได้นำอุปกรณ์นะครับ เป็นเครื่องช่วยเหลือ เป็นเครื่องช่วยเดินนะครับ เครื่องช่วยพยุงเนี่ยไปให้ด้วยนะครับซึ่งก็ได้รับ
ค่ะเป็น walker แบบมีล้อ
ใช่ได้รับความกรุณาจากทางท่านผู้บริจาคที่ได้ส่งมอบมาให้เช่นกัน อย่างไรถ้ามีกิจกรรมดีๆ แบบนี้อีกนะครับ ทางมูลนิธิเราก็จะได้นำเผยแพร่ให้กับทุกๆท่านได้รับรู้แล้วก็ได้อิ่มบุญไปพร้อมๆกันครับ
ใช่ค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้บริจาคทุกๆท่านนะคะได้รับผลบุญที่พวกเราได้ทำกันในวันนี้นะคะขอให้ทุกท่านเนี่ยสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพดูแลอะไหล่ของร่างกายด้วย
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ